ต้มหมอป่นพี่น้องเอาโอ้ป่นปลาคอเด้อบ่เนี่ยปลาคอตัวใหญ่ สิใส่ลาบบักหอยลาบเท่าบักหอยพี่น้อง เอา ปลาคอตัวใหญ่เลยเอาต้มหอยพี่น้องเนี่ยเอา หอยหมอเครื่องหมอหนึ่งเลย หอยเราต้มแล้วเขาก็ไปจิ้มไปลาบครับ เอาให้มันสุกแล้วก็ค่อยปรุงลง ลาบบักหอย ต้มมาแล้วโอ้ตำป่นเห็ดป่นใส่พี่น้องสูตรของมัน สูตรแบบลาบเทาแต่ว่าเป็นลาบหอย เอาหอยแทนเท้าเอาตำรถเจ้า
บ่แล้ว สิลงตกแค่ไหน อย่างที่เรา
ไม่ใช่เหรอ
บ่ใส่อีกเด้อ
เอากูจะซีบอยู่ดิแล้วว่าคน ตัวเรียบร้อย
กูย่านเค็มกูเลยใส่น้ำหลายหน่อย
ครับปะ เอาพี่น้องนี่เตรียมเครื่องมาเรียบร้อยเด้อดิ นั่นบักเขือบริษัทซอยเนี่ย เขือเปาะดิท่านซอยกับบักเขือคืนเขือหืน อันนี้ทั่วครับสำหรับลงไปได้ลาบ แล้วก็หอมแดงซอย ตะไคร้ซอยแล้วก็หอม ขี้หอมต้นหอมเปรย์นี่พี่น้องเนี่ยเอา ชุดนี่แหละเครื่องปรุงของมัน เอามาเตรียมหมกหอยบ้าง ครับนี่ป่นตำเรียบร้อยเลยนัวๆครับพี่น้องสำหรับลงใส่ลาบหอย สำหรับจะลงใส่เลยห้องผสมกันเลยกับป่นตัวนี้ใส่ป่นตัวเดียวนี่ก็พอ โอ้ยเอา
โอ้ตาย
หอยเอาจิ้มมาเนี่ย เอาน้ำเลยเนาะ ครับดึงตามันออก
ดึงตามันออก
สะก้อนหอยนี่ตอนจิ้มออกแล้วพี่น้อง
เบีย
จิ้มแล้วก็ดึงตาตาเบี้ยตาเมาน่ะ
อย่ามันเมา
มันเป็นฉี่น้ำผลอยู่น้ำอยู่หัว ไม่ถูกตัว เฮ้ย แจ้งดู
นั่น
เจ๋ออก เจ๋ออกทุกหน่วยทุกหน่วย อยู่วางไหนตามัน
ขี่
เอา ครับเจ๋ออกตอนล่างๆน้ำสะอาดแล้วก็ไปลาบไฟลาบ
ก็ปันนี้นะ เอาไปกินถูกมีปัญหาเด้อ
มาพี่น้องมาเนี่ย เฮ็ดเมนูลาบบักหอยเบิ่งนี่ หอยลากอย่างดีครับหอยเชอรี่หัวบ่ใหญ่ดอก ล้างน้ำให้สะอาดต้มจิ้มแล้วก็ล้างสะอาดพี่น้อง เขาสิมาลาบบักหอย ครับเอิ้นว่าลาบสูตรลาบเทาล่ะ คือลาบเทาบักหอยพี่น้องเอา มาเบิ่งวิธีปรุงครับพี่น้อง มันมีอย่างแน่ ครับ ตัวนี้คือตัวเดียวครับเนี่ยป่นปลาคอเนี่ยปลาคอใหญ่ป่นครับป่นนัวๆป่นแซ่บๆครับใส่ป่นลงไปคือจบเลยไม่ต้องปรุงอย่างอีก ถ้ามันป่นได้รสชาติป่นนัวแล้ว เฮาใส่ตะป่น ป่นปลาตัวนี้ลงไปก็คือ ไม่ได้เติมหยังครับพี่น้องเอา เครื่องปรุงอื่นก็มีอย่างแน่พี่น้อง นี่ก็ซอยเบิดแล้ว หอมแดงสะระแหน่ถั่วฝักยาว แล้วก็หอม บัวหอมต้นแล้วก็หอมไอ้แถวเรื่อยครับหอมเปรย์นี่แล้วก็ตะไคร้ซอยพี่น้องใส่อ่อน ตะไคร้อ่อนซอย ครับเอาลงมือกันแสลงเขาแบบนี้ครับพี่น้องเอา เขาต้องใส่ มะเขือนะมะเขือเปราะนี่บ่ทันจะซอยไว้เอามาซอยใส่ตอนนี้เลย เขือเปราะนี่ ใส่ยำตื้มกันพี่น้อง มะเขือเปราะ ครับเอาลงไปเลยนี่ ประมาณ สักหน่วยสองหน่วยนะพี่น้องพอดีพอได้ยำได้ท่าน
บ่แม่นหยังแล้วบักเขือคืนนั่นมัน ตัดรสชาติ
เสียเปาะพี่น้องเอา แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้พี่น้องนี่สูตรนี่คือ มะเขือคืนมะเขือหืนนี่เขือหืนนี่ครับเอา ใส่ลงไป ซอยลงไปเลย นี่เหลืองๆนะพี่น้องเอาแบบเหลืองๆ นี่ นี่หน่วยหนึ่ง แล้วก็เอาจาก ใส่หลายไปเลยเห็นเดือน ใส่จังหน่วยก็กลัวพี่น้องหน่วยหนึ่งกับครึ่งพอ ถ้าเราบอกเห็นลูกคำนี้
ได้สองโลด
ใส่ลงไปหน่วยครึ่งพี่น้อง ครับแล้วก็ตามด้วย บักนาวบีบลงไปเลยพี่น้อง บักนาวเขาก็ไม่ต้องการสมไปไหนเพราะแล้วนี่เขาใส่ป่น ครับใส่ป่น ใส่มะนาวลงไป ครับแล้วบานี้ หัวใจสำคัญพี่น้องคือ ป่นปลานัวๆนี่แหละครับพี่น้องเอามา ป่นปลานัวๆพี่น้องเอาใส่ลงไปเลยเนี่ย ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยเยอะๆเลยครับเอา ปลานี่ ใส่ป่นปลาแล้วคนไปจังน้อยพี่น้องคนจังน้อยคน คน ให้มันเข้ากัน ครับ แล้วก็ ของมันลงไปเลยนี่ มียังแน่พี่น้องลงไปเลยนี่ ถั่วฝักยาว ก็ได้ยำกุ๊กกุ๊กกิ๊บกิ๊บพี่น้องใส่ถั่วฝักยาวลงไป หอมแดงซอยลงไป แล้วก็ อันนี้กับตะไคร้พี่น้องตะไคร้ลงไปเลยตะไคร้ซอยตะไคร้อ่อนก็ซอยไว้แล้วเรียบร้อย ก็ต้องไปยำๆเคี่ยวๆครับ แล้วก็ ถั่วฝักยาวลงไปเยอะๆหน่อยจะได้ยำหลายๆครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยลงกัน เอา ครับ ครับถ่ายดีถ้ามันเดี๋ยวว่ามันจางมัน ปนมาท่านได้พอรสชาตินี่ เอาน้ำปลาร้าได้พี่น้องน้ำปลาร้าดิบน้ำปลาแดกดิบนี่หยอดลงเลยเดี๋ยวว่าน้ำปลาก็ได้แต่ว่าผมไม่ท่านใส่นี่ผมว่าปนก็จะใส่ ที่ได้แล้ว ที่ได้ทีแล้วปน สุดท้ายคือ เอาเติมไปดีลงไปพี่น้องข้าวคั่วนะ ขัวประมาณ2 ช้อนครับน้อง เอา ขัวลงไปแล้ว โอ้ หอมหอมพี่น้องหอมเป็นตาแซ่บ สุดท้าย ครับสะระแหน่ ใส่ไปแล้ว อันนี้หอม ทั้งตัวมันก็เน่าลงไปเลยครับดิ ต้องจงไว้แล้ว ค่อนข้างที่แข็งน้อยพี่น้องไม่ค่อยเหลียว เขาพอเติมน้ำปลาร้าอีก น้ำปลาร้าต้มไม่ได้เติมอีก ซีมกัน หัวหอยเนี่ย ใส่ผงนัวอย่างนั้น โอ้ใส่อะไรหรอพี่น้องพอแล้ว บนเหลือ ก็ต้องเบิดสิ เอาใส่บีกเลย ครับเรียบร้อย ลาบเทาบักหอย เอาออกเลย นะตอน โอ้ เรียบร้อยพี่น้องลาบเทาบักหอย หอยสดๆพี่น้องต้มแล้วมาล้างดีๆใส่บักเขือคืนนะพี่น้องเด้ออย่าลืม ครับแซ่บๆ